ไป
เจ้าสัวน้อย
ไปลูกไป ไปกระตุกยอดนะครับ เจ้าสัวน้อย การเดินทางจังหวัดสุดท้ายพอสดใสสับซ่า
กระตุกยอดนะครับเหมือนจะลำแต่ก็จ้วงไปได้นะครับ มารอลุ้นกันครับ
ต่อหลังฝาแจ้งนะครับ
หลังว่าไปแล้วนะครับ
ยังคงไหลนะครับ
เบิ่งกรรมการเลี้ยงกัน เจ้านอนกอง
เอาหลังฝานะครับ
รอลุ้นกันไปครับ
มีศาสตร์หางจากปันตรงมังนะครับสำหรับงาน เอาโบกมา โอ้ยเห็นตัวนี้แต่นอเอาเอ้ย ทิมควันแล้วก็ปิดเลยนะครับ นี่นะพี่น้อง ความแน่นอนบ่มีสำหรับมือกี่เกียร์นะครับ บางค่ายบางมือกับประมาณนะครับพอสดใสสับซ่า เห็นเธอตัวนี้นะครับเป็นบั้งไฟที่ราคาสูงสำหรับทีมงานเจ้าสัวน้อยกลางป่าขาวนะครับเล่าแฟบ
โอ้เราแฟบนะครับ
โอ้ยเสียดาย ลำโตไปบ่ถึงดวงดาว
ไม่ถึงดวงดาวนะครับ
ไปบ่ถึงดวงดาว
เราแฟบแล้วนะครับมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ
น่าเสียดายสำหรับทีมงานเจ้าสัวน้อย
น่าเสียดายนะครับสำหรับทีมงานเจ้าสัวน้อยนะครับ
ผลงานมือนี้บ่สดใสสาบซ่า อีกสองว่าจะลดลงมาจากป่าเขาเชียงนะครับแต่เก็บดันตะวันตกนะครับ ลงมาเป็นป่าสีครามเพื่อนเดียว เป็นบั้งไฟที่ราคาสูงนะครับสำหรับค่ายนี้
รอลุ้นกันไปครับ นี่คือกรรมการเรดาร์ตุตุนะครับ
มากหน่อยสำเร็จต้องติดตาม
ตากแดดเลยนะครับไม่ดำไม่ใช่เรดาร์ตุตุนะครับ ต้องดำนะครับ หำก็แล่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวบางอย่างก็จะเหลื่อมภาพกระหายเหลื่อมภาพกระหายเอาสิไว้230ผ่านไป
230ผ่านไปนะครับ
เดี๋ยวพอสูงนะครับ
พอได้แต่พอสูงนะครับ
ว้าย วับแวบวับแวบพี่น้องเอ้ย ในตอนนี้260ผ่านไป เอา เบิ้งกันนะพี่น้องไปไพ่สิเป็นตลอดที่ว่าพี่น้องไป ลุ้นน้ำกันเบิ้งน้ำกัน
เอาละครับลุ้นแล้วนะครับ
เขาฝาขาวๆแค่ลายทางนะครับ
เอาแล้วครับ
นี่ผู้ลุ้นราคาอยู่ว่ะ
เอาละครับ กรรมการ
เออ ฟังหันคือส่งเบาก็เสียไว้ ชัดเจนตลอดทางพี่น้อง
เราก็ตามกรรมการ
เป็นบั้งไฟไหลไปนำลมนะครับ ทางป่าดำเด้อนี่ ชัดเจนตลอดทางพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เขาตามหางบั้งไฟ เราตามกรรมการนะครับ
หาครับ เกือบที่เลขที่เป็นไปบ่ได้นะครับ เป็นไปบ่ได้ วังหันว่ามันใบไผ่ปลารถนะครับ มา จังหวะสุดท้าย
เวลา 330
330 นะครับ เจ้าสัวน้อยนะครับผม ดูการทำงานของกรรมการนะครับ เดินอีกประมาณ 50 เมตรนะครับ กว่าจะได้เวลานะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ พี่เรดาร์ตูตูครับ สุดยอดนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ